บทบาทของคุณณัฐวุฒิวันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับในสถานะของพรรคไทยรักษาชาตินะครับแต่เมื่อปี 53 การชุมนุมนั้นนำพามาสู่เหตุการณ์ จราจลและก็มีการเอาคำพูดของคุณณัฐวุฒิว่าเผาไปเลยผมรับผิดชอบเองเนี่ย
คุณยุคนในฐานะที่ทำข่าวอยู่ตรงนี้
ครับ
คิดว่าผมพูดเรื่องนั้น ตามคลิปที่เขาตัดต่อมาเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงฮะ
สรุปคือไม่ได้พูดเหรอครับ
มันเกิดขึ้นในเวที ที่เขาสอยดาววันที่ 23 มกราคมปี
ครับ
2553 คุณถวิลเปลี่ยนศรีอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะเลขาสช.ขึ้นเป็นพยานปากเอกฝ่ายโจทก์
ครับ
เอาผิดพวกผมจำเลยคดีก่อการร้าย
ครับ
คุณถวิลก็เบิกความต่อศาลนั่นแหละครับ
อืม
ว่าผมพูดเมื่อวันที่ 8 เมษายน ที่เวทีราชประสงค์ทางฝ่ายโจทก์เปิดคลิปดังกล่าว
อืม
ว่านี่คือหลักฐาน
อืม
ผมก็เลยเอาฉบับเต็ม ของการปราศัยวันนั้นเนี่ยไปเปิดให้ดูหน้าบัลลังก์ศาล
อืม ครับ
แล้วให้ทนายจำเลยถามว่าคุณถวิลยืนยันไหมว่าสิ่งที่ให้การไปเมื่อสักครู่นี้เป็นความจริง
อืม
ท่านก็เปลี่ยนคำให้การครับ
ครับ
ท่านก็บอกว่าท่านไม่ทราบ
อืม
แล้วในคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าดู เพิ่มอีก2 นาทีเนี่ย จะเข้าใจเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันกับเหตุเพลิงไหม้ ที่ราชประสงค์หรือที่ใดทั้งสิ้น
อืม
อันนี้ผมไม่ได้มานั่งแก้ตัวฮะแต่ผมมีสิทธิ์ที่จะพูดความจริงเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับ ครับ
ขณะที่ผมถูกควบคุมตัวอยู่ที่ค่ายนเรศวร
ครับ
หลังจากนั้นผมถูกส่งไปจองจำอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพรวมทั้งสิ้น9 เดือน
ครับ
ฝ่ายผู้มีอำนาจโดยสอช.โดยรัฐบาลเวลานั้นก็เปิดซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยตัดต่อมาเฉพาะช่วงนั้นนะครับ
อืม
ก็ทำให้คนเข้าใจว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นที่ราชประสงค์แล้วเกี่ยวข้องกับการชุมนุมใหญ่ ทั้งที่เวทีเขาสอยดาวยังไม่มีการประกาศนัดหมายการชุมนุมใหญ่
อืม
ยังไม่มีผ่านฟ้ายังไม่มีราชประสงค์
อืม
ยังไม่มีเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้น
ครับ
คืนนั้นน่ะมันมีข่าวลือว่าจะเกิดการรัฐประหารในประเทศไทย
อืม
นี่เป็นข้อเท็จจริงแบบนี้ครับ
ครับ
ประการต่อมาก็คือว่าสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
เราปฏิเสธไม่ได้แหละครับว่ามันเกิดความรุนแรง จากฝ่ายรัฐขึ้นมา
อืม
แล้วเหตุการณ์เพลิงไหม้ทั้งหลายเนี่ยมันหลังจากการยุติการชุมนุมไปแล้วหลายชั่วโมง
อืม
ทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขามีภาษาว่า เขาได้เข้าไปสถาปนาพื้นที่หมายถึงว่ายึดกุมครอบครองเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วหัวหน้าหน่วยผจญเพลิงของห้างเนี่ยนะครับบริเวณแยกราชประสงค์เนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
เขาพูดไว้ค่อนข้างชัดด้วยซ้ำไปฮะ
ครับ
ว่าเขาไม่เชื่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะเป็นคนลงมือ
อืมอืม
มีเจ้าหน้าที่หน่วยผจญเพลิงเป็นร้อยคนนะครับ
ครับ
อยู่ในตึกหลังนั้น
อืม
แล้วก็มีคนที่ถูกดำเนินคดี ว่าไปวางเพลิงน่ะ2 คน ชื่อนายพินิจจันนรงค์กับนายสายชนแพรบัวขณะนี้ศาลยกฟ้อง
ครับ
ท่านคิดว่าคน2 คนนี้จะไปไล่หน่วยผจญเพลิงเป็นร้อยๆเนี่ยออกจากตึกแล้วก็เกิดเพลิงไหม้
ครับ
ได้หรือเปล่า
ครับ
คนที่เขาเกิดความรู้สึกหรือเข้าใจแบบนั้นผมก็เคารพมันก็เป็นสิทธิ์โดยชอบ
ครับ
ที่คนคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งจำนวนเท่าใดก็ตาม
อืม
จะรู้สึกกับนักการเมืองได้
ครับ
แต่ว่าผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำงานของผมต่อไปพิสูจน์ตัวเองของผมต่อไป
อืม
ประชาชนเนี่ยเลือกนักการเมืองได้
ครับผม
แต่นักการเมืองเลือกประชาชนไม่ได้ครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นคนจะชอบหรือไม่ชอบอย่างไรเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำงานของเราตามที่มุ่งมั่นตามที่ตั้งใจเนี่ยให้ดีที่สุด
ครับผม
ผมเชื่อว่าความจริงและระยะเวลาเนี่ย มันเปลี่ยนความเข้าใจและเปลี่ยนวิธีคิดคนได้
อืม
หรือถ้าถึงที่สุดมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย ตัวผมเองก็จะไม่เปลี่ยนแปลงจากจุดยืนที่ยึดหลักการประชาธิปไตยในการทำงานการเมืองครับ
ครับ